ก็สวัสดีกันด้วย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติ mortos ในเกม rov นะครับ mortos นั้นนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร บ้านเกิดโอคานะครับ ถ้าผมอ่านผิดอะไรก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับ ตำแหน่งเจ้าชายอาณาจักรโอคา ข้อมูลบรรพบุรุษของ mortos เป็นผู้นำคนแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ mortos รักการตกปลา ข้อมูลลับ mortos กับเทนเป็นเพื่อนรักกัน ครั้งหนึ่งที่ mortos เคยอยู่ภายใต้การดูแลของ Temple of Light นั้นบูชาเทพีอิลูเมียเป็นอย่างมาก แม้ว่า mortos จะเป็นเจ้าชาย แต่เขาจะถือดาบศักดิ์สิทธิ์และสู้เคียงข้างกับทุกคน เนื้อเรื่องนะครับ ชีวประวัติ mortos นะครับ ความความโกลาหลสยบลงด้วยดาบแห่งความยุติธรรม วีรบุรุษจะนำความหวังกลับสู่มวลประชา ด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือและความชอบธรรมในหัวใจ mortos ได้กลายมาเป็นผู้นำที่แท้จริงคนแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เขาเกิดมาในยุคที่ศรัทธาเสื่อมถอยและมีเพียงความมืดห้อมล้อมโลกเหล่ามนุษย์ต้องเผชิญกับสัตว์ร้ายบ้าคลั่งและปีศาจกระหายเลือดโดยไร้พลังที่จะปกป้องตนเอง และไม่มีคำชี้นำจากเหล่าเทพที่ส่งมาถึงพวกเขา เกิดสงครามกลางเมืองไม่เว้นแต่ละวัน ยุคแห่งความกะโลโกลาหลยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่ง mortos ก้าวขึ้นมามีอำนาจ เข้าใกล้เข้าเข้าก้าวได้ก้าวถึงหลักปรัชญาแห่งความถูกต้องและความชอบธรรม เขายังได้ริเริ่มเส้นทางของความสงบสุขพร้อมทั้งยืดพร้อมทั้งยึดมั่นในหนทางแห่งอัศวิน ผู้คนต่างกล่าวขานและชื่นชมความกล้าหาญของ mortos ทำให้เหล่านักรบมนุษย์ทั่วทุกสารทิศเข้ามาขอจงรักภักดีต่อเขา และภายใต้การนำทัพของชายผู้นี้ พวกเขาก็ได้ก่อตั้งภาคีอัศวินผู้กล้าหาญที่ศึกษาศาสตร์แห่งสงครามมาอย่างถี่ถ้วน พวกเขาเคลื่อนทัพใต้ธงแห่งความถูกต้องและความชอบธรรมในนามแห่ง mortos เดินทางทั่วแผ่นดินพร้อมทั้งขจัดความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหน้าตน พวกเขาเปรียบดุจดังแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิด และนำไปสู่การปฏิรูปของมนุษยชาติอย่างแท้จริง ผลงานของภาคีอัศวินได้ขวางแผนการรุกรานจากกองทัพปีศาจของมาลอด ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เหล่าอัศวินของ mortos ต้องรับมือจากการโจมตีจากทุกหนแห่ง ทว่าเหล่าภาคีอัศวินก็หาได้หวาดหวั่นไม่ มอทอสและอัศวินของเขายังคงยืนหยัดอย่างหนักแน่น ความอดทนและความทรหดของพวกเขาเป็นดั่งความหวังและแรงบันดาลใจ ชายหนุ่มจำนวนมากต่างก็แย่งกันคว้าโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของภาคีอัศวิน ส่งผลให้กองทัพของมอทอสไม่เคยมีที่ว่างกองทัพของเหล่าพี่น้องที่มีความจงรักภักดีต่อจิตวิญญาณความกล้าและมอทอสผู้นำของพวกเขาได้ค่อยๆเติบโต จนกลายมาเป็นพลังที่ไม่มีใครกล้ามองข้าม เหล่ามนุษย์ที่เคยถูกเผ่าพันธุ์ดูอื่นดูแล ดูอื่นดูแคลนในที่สุดก็ได้รับการยอมรับและความเคารพจากทุกเผ่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แม้แต่เหล่าดาร์คฟอเรสต์ อเมริ อริเก่าอันยาวนานก็ยอมหยิบยื่นมิตรภาพมาเพื่อช่วยเหลือมอทอสจนในที่สุด Temple of Light ที่ตัดขาดจากโลกภายนอกก็ได้มอบคำอวยพรจากเทพเจ้าให้กับภาคีอัศวินของมอทอส ในท้ายที่สุดความกล้าหาญก็ได้ถูกส่งมอบให้กับมนุษยชาติรุ่นต่อๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทน ผู้ซึ่งสืบทอดคบคบเพลิงแห่งความหวังนี้ให้คงอยู่ชั่วกาลนาน แสงสว่างของดาบแห่งความยุติธรรมจะเปิดเส้นทางแห่งแสงสว่างให้กับอัศวินทุกคน ก็ขอจบการนำเสนอประวัติของมอทอสในเกม rov ไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมารับชมคลิปของผมนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งจะหัดทำประวัติตัวละครมอทอสนะครับ ถ้าพูดอะไรติดติดขัดผมก็ต้องขออภัยขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมจะรีบปรับปรุงแก้ไขนะครับ ที่ผมพูดมาให้ดีที่สุดและทำคลิปมาให้ดีที่สุดให้คนดูได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ และชื่นชอบในตัวผมนะครับ และคอนเทนต์ของผมครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ